เมื่อแสงเงินแสงทองส่องฟ้า ตื่นเถิดพี่จ๋า นี่มันก็แจ้งโปรดฟังว่าจี ชิงแจ้ง ฟังถ้อยแถลง ของฉัน นางเล่ายัง บรรยายฝันดีหรือร้าย ครั้งนี้ จะมีเหตุใด ใจไม่ดี พาไปหา โหดที่พี่ท่าน พี่จ๋า
ว่าไงน้องโซดา
พี่ลุกขึ้นมาฟังฉันก่อนได้ไหมเล่า
มีอะไรให้พี่ช่วย
ฉันน่ะฝัน
ฝันว่า
ว่าฉันน่ะได้แหวนทองเลยนะพี่วงสวยเลยมาสวมที่นิ้วก้อยข้างซ้าย
เอา แล้วมันเป็นยังไง
ที่ฉันปลุกพี่ขึ้นมาเนี่ยพี่รู้หรือเปล่าฉันตื่นขึ้นมานะแหวนวงนั้นมันก็หายไป
เอา แล้วจะให้พี่ช่วยยังไงแล้วทีเนี้ย
ทำนายฉันหน่อยได้ไหมเล่า
โอ้ยต้องลองดูนะ แหม มันลำบากใจ
ทำนายให้หน่อยทำนายให้หน่อย
จะได้หรือเปล่า
ต้องได้สิ
ไม่จะเข้าถูกไหม ได้ฟังความฝัน ภรรยา ผัวเองก็มา คุณคิด ฝันดีหรือร้าย ยังคงจิต ผัวเองก็คิด ไว้วัน จึงบอกเมียสาวอย่าช้า เดี๋ยวให้โหรา ทำนาย นี่แม่ คงทำนาย กันไม่ได้
ทำไมเล่า
ก็ยังไม่ได้ ค่าครูนะท่าน
ค่าครูนี่มันเท่าไหร่กันเล่า
ค่าครู หมอดู9 บาทไม่เข้านั้น
9 บาท
นี่แม่ทองหยิบของฉันคงไม่ จากสวรรค์
จริงหรือเปล่า
จะได้บุตรชายงามสง่า
เป็นอย่างนี้นี่เอง
ตรงตามตำราบอกไว้ นี่จะเป็นจริง
จ้า
ดังมั่นหมาย นี่แม่อย่าได้ อย่าหวั่น
ไม่หวั่นแล้วจ้า
จะได้กุลบุตรที่สุดประเสริฐ ที่เข้ามาเกิดในครรภ์ ดีใจด้วยนะแม่ ได้ลูกชายแน่นอน ต่อจากนั้น